เดี๋ยว เราพูดถึงเรื่องหนังสือเราบ้างดีกว่าพี่พูดมาตั้งนานแล้วเนาะไอ้เจ้า
ครับผม
Money Summary เนี่ยครับมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรพี่หนุ่มพอจะแบ่งปันให้นิดนึงได้ไหม
ครับ อ่าก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องราวนะบทเรียนที่มันผสมกันระหว่างหนึ่งก็คือตัว อย่าเรียกว่าคำสอนเลยนะครับเป็นคำบอกเล่าของผมแล้วกันนะผ่านช่องทางต่างๆที่
ครับครับ
เอ่อเขียนสะสมมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีหลายๆแง่มุมตั้งแต่เรื่องของการบริหารจัดการเงิน
ครับ
วิธีคิดนะไปจนถึงเรื่องของการลงทุน
อืม อือฮึ
นะครับแล้วก็เรื่องของอิสรภาพทางการเงินนะครับ
อือฮึ
แล้วก็บวกกับเรื่องราวที่เป็นชีวิตนะของตัวแป๊ะเองซึ่งนะครับก็ติดตามเนื้อหาเรื่องราวของผมมาแล้วก็เอามาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นผสมผสานระหว่างสอง สองเรื่องนี้
ครับผม
นะครับจุดเด่นของหนังสือเนี่ยนะครับจริงๆน่าจะเป็นหนังสือเล่มที่ผมเขียนคำนำแล้วเป็นชีวิตผมที่สุดแล้ว นะฮะผม
อ่ะเปิดใครมีอยู่เปิดหน้าคำนำเลยนะครับพี่หนุ่มยังไม่บอกผมเลยแล้วว่าเขาเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้อ่ะต้องเปิดหน้าคำนำพี่หนุ่มเลย
คือ คือ ปกติแล้วเวลาผมเขียนคำนำนี่ผมจะแบบเอาให้ตัวเองดูหล่อหน่อยนะว่าเออซึ่งหนังสือเล่มนี้ผมก็ได้มุ่งมั่นตั้งใจที่จะ
โอเคอ่ะพี่หนุ่มโอเคครับ
อะไรก็ว่ากันไป แต่เนี้ยจะเขียนเป็นชีวิตผมมากเลยก็คือ อย่างที่บอกว่าหกปีในคณะวิศวะจุฬา ผมเข้าเรียนเนี่ย น่าจะน้อยกว่าน้องปีหนึ่งตั้งใจเรียนหนึ่งเทอมอะฮะ
ไม่แปลกใจทำไมปฏิหารบัณฑิตพี่
เพราะ เพราะผมจะให้ความสำคัญกับเรื่องการการสื่อสารมากอะคืออันนี้นี้เล่าแบบกันเองนะอันนี้อย่าไปบอกใครนะแต่รู้สึกไลฟ์อยู่ใช่ไหม
ไลฟ์อยู่เป็นพันเลยมั้งพี่
เอออาจารย์ท่านคงเกษียณไปบ้างแล้วล่ะ
เอาโอเค
คือทุกวิชาผมจะเข้าเรียนสองครั้งฮะ จะให้จะให้สิทธิ์อาจารย์สอนสองครั้ง คืออาจารย์เขาสอนปกติอยู่แล้วแต่ผมจะให้เขาสิทธิ์ในการสอนผมสองครั้ง
พี่ พี่กำลังบอกว่าหนึ่งเทอมพี่เข้าสองครั้ง
อ่าวิชาหนึ่งไงครั้งที่หนึ่งเข้าไปนั่งเรียนปุ๊บ
อ่าฮะ
แล้วเราก็แบบก็ถามเพื่อนว่าไหนเอกเอ้ยหนังสือเล่มวิชานี้มีหนังสือไหมเพื่อนก็ส่งหนังสือมาให้ดูยังไม่ได้ซื้อหนังสือด้วยแปะ
ยังไม่ซื้อด้วยโอ้โห
แล้วเราก็เปิดอะไรวะ พูดเหมือน ทุกอย่างตัวอย่างก็ตัวอย่างเดียวกันถูกไหมเรื่องราวภายนอกก็ไม่มีประสบการณ์จริงอะไรวะ นี่คือหนึ่งครั้ง
ครั้งที่หนึ่ง
เราก็จะแบบประเมินผล ให้โอกาสอาจารย์อีกหนึ่งครั้ง
โอ้ โหพี่ประเมินผลอาจารย์ด้วย
เพราะถือว่า อาจจะเป็นครั้งแรก introduction
อ๋อโอเคโอเค
ครั้งหน้าอาจารย์อาจจะปรับนะปรับปรุงการสอนดีขึ้น
โอเค
พอมาครั้งสอง เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โอ้ยก็นั่งแบบเนอะแล้วถ้าเกิดใครไม่รู้ใครอยู่วิศวะจุฬาบ้างหรือวิศวะทุกที่นะเป็นเหมือนกันรุ่นผมมันจะเป็นรุ่นเรียนสี่กระดานนะเคยเรียนเปล่าเขียนกระดานที่หนึ่ง แล้วก็ดึงเอากระดานที่หนึ่งขึ้นไปชั้นสองไอ้ขึ้นไปข้างบน
โอเค
เสร็จปุ๊บมาเขียนกระดานที่สามแล้วก็ดึง จบกระดานที่สี่ก็ไปดึงกระดานที่หนึ่งลงมาแล้วก็ลบแล้วก็เขียนไม่คุยกับพวกผมเลยฮะ นึกออกไหมอย่างนี้ถูกปรับตกตั้งแต่ครั้งแรก โอเคไหมโอ้แต่ถ้าอาจารย์บางคนปุ๊บ อยู่ตรงไหนในหนังสือเนี่ยไม่มีเลยฮะเราชอบอะผมไม่ชอบแบบ วันนี้ก็เลยเป็นบาปกรรมแปะวันนี้มาเป็นอาจารย์
อ่าโอเค
สอนปอโทอยู่แล้วก็แบบเออรู้แล้วบาปกรรมกูไม่น่าเลยนะ แต่เรารู้เลยว่าเฮ้ยมันสำคัญนะการที่ทำให้เราถูกไหมคนเขาอยากเรียนอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเนี่ยคือชีวิตตัวผมเลยในคำนำอ่ะเพราะฉะนั้นเราแทบไม่เข้าเรียนเลยฮะวิธีการเรียนของผมให้ผ่านและจบมาก็คือ นะครับเราจะคอยสืบเสาะว่าใครกันเนาะที่มันเป็นสุดยอดแห่งการสรุปรายวิชา นะ
มีใครเคยไหมแบบขอหลอกหน่อยขอหลอกหน่อยใครเคยบ้างขอมือหน่อย
นะ อ่า
อ่าโอ้เล่มนี้เหมาะเลยเล่มนี้เหมาะเลย
บุคบุคลากรกลุ่มนี้มักจะเป็นคนที่สรุปเรื่องราวได้ดี
อ่าฮะอ่าฮะ
มีการ short note ด้วยดินสอสีหลายๆสี
อ่า
อ่าและที่สำคัญที่สุดเธอจดทุกอย่างแม้กระทั่งเสียงหัวเราะของอาจารย์ เราอ่านปุ๊บโอ้อาจารย์หัวเราะตรงนี้กูยังรู้เลยอะไรอย่างนี้
ผมเลยต้องเปิดเลยว่ามีห้าห้าห้าอยู่ในหนังสือด้วยหรือเปล่า
อ่าอ่า และอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากคือลายมือของเธอเป็นพิมพ์นิยมที่สากลยอมรับ
อ่า
นะว่าอย่างนี้คืออ่านออกรู้เรื่องเออเราก็จะพาตีสนิทกับน้องคนนั้นไว้
อ่า
นะครับ
อ๋อนี่คือพี่ไปยกระดับไปเรียนกับรุ่นน้องแล้ว
อ่าแล้วก็บอกน้องเขาว่าไอ้น้องพี่ฝากไว้สองร้อยนะถ้าสมุดเลคเชอร์เต็มซีร็อกซ์มาให้พี่เลย
โอ้ โหนี่พี่มอบอาชีพให้คนอื่นตั้งแต่สมัยเรียนเลย
ฝากปิ่นโตกันไว้เลย
โอ้ โหไม่ธรรมดา
นะมันก็เลยเป็นที่มาว่าพอถึงเวลาปุ๊บเราก็อ่านเน้นๆแปะอ่านเน้นๆเท่านั้นไม่พอไม่งั้นไม่รอดหรอกเรียนวิศวะมันอ่านเองไม่ได้นะ
ครับ ครับ อ่าใช่ใช่
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นช่วงใกล้สอบเราก็จะคัดเลือกบุคลากรเขาจะรู้เลยว่า
โอ้โห
อพาร์ตเมนต์ของพี่หนุ่มนะจะเป็นห้องพักห้องหนึ่งก็คือเราจะพักอยู่ใกล้จุฬาจะเป็นห้องอพาร์ตเมนต์นะครับอ่าอยู่ตรงสุขุมวิทอะไรไอ้ตรงไม่ใช่ตรงเอ่อเพชรบุรีตัดใหม่ซอยเจ็ด
อ่าฮะ เพชรบุรีตัดใหม่อ่าซอยเจ็ดโอเค
ใครที่ได้รับเชิญไปช่วงใกล้สอบ
นี่คือ top form
ถือว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้สูงมาก
มีศักยภาพ
เออก็จะเชิญน้องมานะครับเอาอาหารการกินเตรียมไว้ให้พร้อม
ครับ
ข้อสอบห้าข้อบอกน้องไปว่าพี่ขอสาม
โอ้โห
น้องบอกไม่ได้พี่เตรียมเตรียมไปให้ครบดีกว่าไม่ไม่ไม่มึงเชื่อกูกูทำได้แค่นั้นจริงๆมึง คือมึงสอนกูห้ากูก็ลืมไง มึงสอนกูสามมึงสอน
เอาน้อยแต่มากน้อยแต่มาก
อ่ะน้อยแต่มาก
โอเค
แล้วพี่จะเตะแบบเน้นๆเลย
เอา
เออเพราะฉะนั้นไอ้น้องมันก็ขยี้มาสามข้อจริงๆอะอยากจะได้แค่สอง
แต่เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้หน่อย
เพราะเราไม่หวัง A อยู่แล้วโอเรียนอย่างนี้จะไปหวัง A อะไรเราถูกไหมเราทำไม่ถูกต้องเราอย่าไปหวังนะกฎแห่งกรรมมันมีจริงนะฮะอย่าไปหวังเราหวัง C แต่ว่ามันต้องเผื่อไว้ข้อหนึ่งแปะเกิดอะไรฉุกเฉินถูกไหม
อ่าอ่า อ่าอ่า
น้องมันก็ติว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 
อ่า
อ่านั่นนี่คือที่มาครับเรียนจบเนี่ยโน้มฮะโอ้ต้องถ่ายรูปน้องๆทั้งคณะนี่ถ่ายรูปด้วยกันหมดเลยฮะ นะฮะเออ
สรุปว่าก็คือผ่านตรงนั้นมาได้ได้ปริญญาบัณฑิตมาเพราะว่าสรุป
บทสรุป อ่าเพราะว่าบางทีมันมีนะคือผมเชื่อเรื่องหนึ่งคือว่าเวลาเราเรียนอะไรเนี่ยเราอย่าไปพยายามจดจำแบบโอ้โหปลีกย่อยร้อยแปดถูกไหมอ่าแต่ว่าเราเดินออกจากวิชาหนึ่งเนี่ยเราต้องได้แก่น
โอเค อืม
เราต้องได้แก่นว่า
อืม
หลักของวิชานี้คืออะไรเพื่อที่ว่าเราจะเอาไปใช้ได้ตลอดเวลายกตัวอย่างสมมติเราเรียน
อืม
marketing เงี้ย
อืม
นะผมตอนเรียนป.โทก็เรียน marketing ผมจบจับอยู่ได้อยู่ข้อเดียวไม่ว่ามันจะดิจิตอลหรือไม่ดิจิตอลก็คือกูไม่ฟังใครอ่ะกูฟังลูกค้าคนเดียว
เออเจ๋ง
จริงป่ะ
อ่ะปรบมือได้ปรบมือได้ปรบมือได้
เออ เออไม่ต้องคิดมากทำไมเราไม่ไปนั่งคุยกับลูกค้าวะถูกไหมว่าเราเขาเขาอยากได้อะไร
เขาอยากได้อะไรอืม
เออแล้วเขาอยากได้อะไรแล้วเราพยายามสังเกตถูกไหมวันนี้ใครเปิดเพจอยู่ลูกค้าบ่นอะไรลูกค้าว่าอะไรถ้าคุณไม่ได้ปรับอ่ะก็แสดงว่าคุณไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับ marketing เลย
อืม
marketing มันไม่ใช่การโฆษณาถูกไหมมันคือการทำทุกอย่างที่มันจะ response แล้วทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยดูแลเราอ่ะถูกไหมเออเป็นเป็นแบบนั้นและเรื่องการเงินก็เหมือนกันนะก็เลยเป็นที่มาว่าตอนแรกที่แป๊ะนะครับกับใช้มาคุยโปรเจกต์ผมก็บอกว่าเออก็ลองทำดูซิว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
อืม อืม
รู้อยู่แล้วว่าแป๊ะเป็นคนแบบวาดรูปชอบวาดรูปได้อะไรเงี้ยแป๊ะก็เลยทำมาให้ดู สามสี่ บทเออถ้าทำแบบนี้มันก็น่ารักดีนะ
อืม
นะแล้วก็ดูอ่านง่ายดี
ดีใช่ไหมครับพี่ไม่ใช่ได้อยู่ใช่ไหมครับ <laughs> ดีนะดีนะโอเคค่อย
ดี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 แล้วมันอ่านง่าย อ่านง่ายอ่านง่ายนะครับอ่านง่ายนะครับอ่าก็เป็นที่มานะครับ
อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวผมผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมเล่าในมุมผมหน่อยก็ว่าจริงๆผมก็เริ่มสนใจเรื่องการเงินตอนอายุแบบเกือบสายเหมือนกันยี่สิบแปดกลับจากญี่ปุ่นมาแล้วก็แบบมันก็มีเงินก้อนมาเนาะไม่ไม่ได้ใช้ก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเริ่มลงทุนแล้วตอนแรกก็แบบคุยกับแฟนเอาไว้ว่าแบบเฮ้ยมันต้องเสียภาษีสิคนเราอะนึกออกไหมเฮ้ยมันต้องช่วยชาติสิพอเห็นครั้งแรกแบบพอถ้ารายได้เท่านี้ปั๊บโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเริ่มหน้าซีดแล้วแบบ ได้มาร้อยหนึ่งจ่ายยี่สิบเลยเหรออะไรเงี้ยเฮ้ยลดหย่อนได้ไหมให้มันถูกอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกที่ผมเริ่มสนใจเรื่องการเงินนะครับผมว่าในห้องนี้ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับทั้งรวมที่อยู่ในไลฟ์ด้วยอ่ะก็คือทุกคนนั้นจะเคยผ่านหนังสือการเงินมาอย่างน้อยคนละเล่มหรือสองเล่มอ่ะหรืออย่างน้อยก็คือต้องเคยอ่านหนังสือพี่หนุ่มใช่ไหมอ่ะใครมีหนังสือพี่หนุ่มบ้างช่วยยกมือให้ชื่นใจนิดนึงได้ไหมครับ
โอ้
อ่าโอเค
ฮะขอบคุณนะขอบคุณ
แต่แต่เห็นด้วยกับผมไหมว่าคือถ้าเราเริ่มต้นสตาร์ทครั้งแรกอ่ะมันจะรู้สึกแบบ การเงินมันเป็นอะไรที่แบบดูเหมือนง่ายแต่เอาจริงๆพอไปอ่านแล้วมันไม่ง่ายมันจะมีตัวเลขนู่นนี่นั่นมีสมการอะไรมันดูแบบยุบยับอะนึกออกป่ะครับคือมันมีหลายเล่มที่รู้สึกว่าเอออ่านแล้วมันดีได้ความรู้แต่มันย่อยยากใช้เวลาในการอ่านนานพอทำเพจไปได้สักพักหนึ่งเปิดเพจสรุปให้เนาะปีที่แล้วตอนนี้ก็คนตามเยอะพอสมควรเหมือนกันเนี่ยพี่ชัยก็เลยมาเสนอบอกว่าเออเฮ้ยเนี่ยรู้จักกับพี่หนุ่มอยู่แล้วนี่ใช่ไหมเป็นลูกศิษย์ใช่ไหมสามารถที่จะแบบลองมาคุยกันไหมว่าเราจะทำหนังสือเล่มหนึ่งเพื่อจะแบบให้คนที่อยากอยากจะเข้าถึงหนังสือเนาะได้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 รับความรู้แบบมันย่อยง่ายๆอ่านจบได้ใน สองถึงสาม ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ก็เลยมานั่งคุยกันแล้วก็ได้เป็นหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเกิดใครลองเปิดอ่านไปแล้วเนี่ยก็จะพบว่า มันจะไม่ได้มีแค่ตัว เอ่อเขาเรียกอะไรอะ text อย่างเดียวอะแต่เราพยายามจะสรุปให้ว่าบทเนี้ยแก่นของมันคืออะไรนะครับแล้วก็มันก็จะมี text อะไรที่จำง่ายเห็นด้วยกับผมไหมว่าคนจำเป็นภาพง่ายกว่าคนจำเป็น text อะนึกออกไหมอืมบางทีเราต้องขีดนู่นขีดนี่ใช่ไหมแต่อันนี้คุณถ่ายรูปไปเลยว่าหน้านี้สำคัญคุณก็เอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตนึกออกไหมครับความตั้งใจของเราก็คือว่าอยากให้มันเป็นหนังสือที่ เนื้อหามันดีมากๆอยู่แล้วเนาะเพราะแบบพี่หนุ่มอ่ะเขาเขียนไว้ดีมากๆอยู่แล้วอะเราก็เอามาย่อยครับทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแล้วมันมันมีของที่แบบพี่หนุ่มเล่าอยู่แล้วอะเยอะแค่ไหนนะครับผมแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันคือประมาณสักหนึ่งส่วนสามเลยเนาะก้อนแรกเนี่ยจะเป็นก้อนที่แบบผมคิดว่าคัดมาแล้วอะดีมากๆแต่แบบที่อยู่ในหนังสือหลายๆอันของพี่หนุ่มเนาะแล้วเรามาปรับมาสรุปให้มันเข้าใจง่ายมากขึ้นก้อนที่สองเนี่ยครับก็คือก้อนที่ช่วงหลังๆเนี่ยพี่หนุ่มไปออกสื่อไปสัมภาษณ์ไปออกรายการไปอัด YouTube อะไรพวกเนี้ย Facebook อะไรเงี้ยก็จะเป็น new content เนาะแล้วก็ก้อนที่สามก็คือเหมือนกับว่าเฮ้ยตัวแทนของลูกศิษย์พี่หนุ่มอะครับนะแล้วเอาความรู้พี่หนุ่มไปใช้เนี่ยมันมีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นกันในชีวิตบ้างผมก็คิดว่าไอ้สามก้อนนี้น่าจะเป็นก้อนที่แบบใหม่อะในมิติใดมิติหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆโอเคนะครับ
อืม
อ่ะถึงตรงนี้พอทราบแล้วเนาะก็ก่อนออกกลับบ้านก็ช่วยกันอุดหนุนนิดนึงนะครับ <laughs> สำนักพิมพ์เขายืนนั่งอยู่ตรงนี้นะอันเนี้ยเดี๋ยวเขาซ่อนตัวอยู่ช่วยปรบมือให้พี่ชัยหน่อยนะครับถ้าไม่มีเล่มนี้เราก็คงไม่ได้เนาะ
เออ
ทีนี้ คิดว่าน่าจะเหมาะกับเวลาแล้วพี่
ครับ
เรามีอะไรที่แบบว่าปีหน้าพี่หนุ่มมีโปรเจกต์อะไรที่แบบว่าอยากให้แฟนๆติดตามหรือว่าอยากให้คนแบบเฮ้ยไปจอยกันหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยปีหน้ามีอะไรที่แบบเราสามารถติดตามพี่หนุ่มได้บ้าง
ครับ ปีหน้าปีหน้ามีหลายโปรเจกต์มากจริงๆจะทำในปีนี้นะครับแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ ต้องบอกว่า ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรนะครับเป็นความตั้งใจอยู่แล้วว่าตั้งแต่ผมมีอิสรภาพการด้านการเงินเนี่ย ผมมีความรู้สึกเลยว่าความรู้ทางด้านการเงินเป็นความได้เปรียบที่ไม่เป็นธรรม ผมใช้คำนี้เลยเนาะ คนที่รู้กับไม่รู้มีความได้เปรียบเสียเปรียบกันเยอะมาก ก็เลยมีความตั้งใจว่าเป้าหมายสุดท้ายสองเรื่องในชีวิตของผมหนึ่งก็คือเผยแพร่ความรู้ให้กับคนไทยทั้งประเทศ ตอนประกาศเป้าหมายนี่แบบโอ้โหคนแบบมึงนี่ใหญ่โตเนาะเนอะออกไหมฮะแต่ไม่น่าเชื่อเนาะจากวันนั้นถึงวันนี้เข้าปีที่สิบเจ็ดแล้วนะฮะ จากคนไม่ค่อยรู้จักผมก็มีคนเริ่มรู้จักมากขึ้นนะแล้วก็มีคนที่เป็นลูกศิษย์แล้วก็ไปสอนต่ออะไรต่างๆซึ่งเราไม่ได้ซีเรียสนะฮะอีกเป้าหมายหนึ่งก็คือเลี้ยงลูกให้เป็นคนดี นะครับในเมื่อเรามีลูกแล้วก็ไม่ควรจะทำให้ลูกเป็นปัญหาสังคมนะฮะนะครับเราก็อยากจะเลี้ยงลูกของเราให้เป็นคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองได้แล้วก็เป็นคนที่ทำให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้านะฮะปีหน้าผมจะมีโปรเจกต์ดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งเป็นโปรเจกต์ที่จะอัญเชิญ นะครับฝ่ายทรัพยากรบุคคลขององค์กรทั่วประเทศ มาเรียนฟรีกับมูลนิธิคนไทยฉลาดการเงินของผม นะฮะโครงการนี้จะจอยแล้วก็ร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทยผมต้องการสร้างวิทยากรทางการเงินให้อยู่ในองค์กร ให้มีที่ปรึกษาทางการเงินอยู่ในองค์กรนะครับนะเงื่อนไขฮะเรียนฟรีฮะสอนหมดทุกอย่างให้ material ทุกอย่างเลยนะครับเอาไปสอนต่ออะไรได้หมดเลยขออย่างเดียวฮะบริษัทนั้นต้องมีข้อสัญญากันว่าจะเอาวิชาการเงินสามชั่วโมงสอนพนักงานใหม่ในวันปฐมนิเทศ โอเคไหม
ช่วยปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับผมว่าประเทศเราน่าจะดีขึ้นอีกเยอะมากเลย
เออ เรียนฟรีหมด นะฮะเรียกว่าถ้าเป็น คายพิษคือคายหมดเลยนะครับเอา tools เอา material เอาเอกสารไปใช้ได้หมดเลยโปรเจกต์ที่สองคือโปรเจกต์ Family Finance นะครับผมกำลังทำทดลองในเชิงว่าทำยังไงดีที่จะทำให้ ครอบครัวนะฮะพ่อแม่ลูกมีความรู้ทางด้านการเงินที่ดี สืบเนื่องมาจากเราได้ทำงานกับเรียกว่าอะไรฮะเด็กๆเยอะปีที่ผ่านมาผมเริ่มเข้าไปสอนเด็กละเพราะเรารู้สึกว่างานสร้างมันมีประโยชน์นะครับแล้วก็มันง่ายกว่างานซ่อมเยอะ
ซ่อมก็ดีแต่สร้างก็ต้องทำ
ใช่ครับเราก็เลยไปนั่งคุยปรากฏว่าเด็กในชั้นมัธยมปลายมหาวิทยาลัยเนี่ยพร้อมเรียนเรื่องการเงินแต่เด็กที่เด็กกว่านั้นเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องให้พ่อแม่เขาสอนลูกเขาให้ได้เพราะครูเขาที่ดีที่สุดคือพ่อแม่
อืม
ก็เลยจะทำโปรเจกต์ Family Finance นะฮะจะคัดเลือกครอบครัวมาเป็นครอบครัวตัวอย่าง
อืม
นะครับแล้วก็มาโคชชิ่งกับผม นะฮะว่าเราจะต้องหนึ่งพ่อแม่ต้องดูแลกันต้องต้องสอนให้พ่อแม่การเงินตัวเองดีก่อน
อืม
พอการเงินตัวเองดีปุ๊บภาษาเรื่องการเงินที่ส่งไปถึงลูกมันจะเป็นภาษาดอกไม้โดยธรรมชาติ
อืม
ลูกขอเงินซื้อของเราจะไม่อารมณ์เสีย
อืม
ถูกไหมไหนไหนไหนจะซื้ออะไรมาคุยกันสิมันคืออะไรถูกไหมคนมีตังค์ก็จะคุยอย่างนี้พอคนไม่มีตังค์พ่อขอซื้อดินสอสีหน่อยมึงระบายยังไงโนมาโมโหนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาให้เกิดแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราจะมีโปรเจกต์ Family Finance นะครับโปรเจกต์ที่สามเป็นโปรเจกต์ สอนการเงินให้กับเด็ก โดยเราจะจัดแข่งขันนะครับเล่นเกมการเงินซึ่งผมจะเป็นคนออกแบบ นะฮะออกแบบเองเพราะว่าเด็กต้องเรียนด้วยเกม แล้วเราก็จะสอนแล้วก็มีการแข่งขันทั่วประเทศชิงแชมป์ประเทศไทยนะฮะนะครับก็ฝันใหญ่โตทุกครั้งนะฮะเวลาฝันนะครับอ้าวเฮ้ยอันนี้ออกเพจเหรอ
โอ้ อะไร
ประกาศเป้าหมายไปแล้วนะเนี่ยนะ เกิดไม่ทำ
<laughs> อ้าวกดหัวใจรัวๆนะครับนะพูดแล้วไม่คืนคำนะครับ
<laughs> เออประกาศไปแล้วนี่
<laughs> เฮ้ยดีทุกอันเลยอ่ะดีทุกอันเลยอ่ะ
อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่กำลังจะทำคือพี่พี่คิดว่าพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เรา สอนมานานหลายๆปีเนี่ยมันมันน่าจะได้รับการยอมรับประมาณหนึ่งแล้วล่ะว่ามันเป็นความรู้ที่ถูกต้อง
อืม
นะปีหน้าก็จะเปิดโครงการที่สี่อีกอันหนึ่งนะครับพูดแล้วเหมือนมีเวลาเยอะเลยนะ โครงการที่สี่คือโครงการที่พี่จะสร้างวิทยากรรุ่นใหม่
<laughs>
เป็นวิทยากรการเมืองรุ่นใหม่นะฮะคุณก็มาเรียนกับผมโคชชิ่งกันนะแล้วก็คุณก็เป็นคนสอนจะไม่ใช่สอนเรื่องการเงินอย่างเดียวจะสอนเรื่องการสื่อสารด้วยนะครับว่า
เออ เออ เออ
เราควรจะสอนเรื่องการเงินยังไงคุณก็จะได้เป็นวิทยากรเป็นอาชีพของคุณอะไรได้ด้วย
เออ
หัวใจสำคัญที่อยากจะให้เกิดขึ้นก็คือมีคนสอนเรื่องเงินที่ถูกต้องให้เยอะขึ้น
อืม
นะหัวใจสำคัญของคนที่จะสอนแล้วก็มาเป็นลูกศิษย์ผมง่ายมากก็คือคุณพร้อมที่จะเปิดใจที่จะเรียนเพราะผมเชื่อว่าเรื่องเงินเรียนกันได้แล้วสอง คุณต้องมีปณิธานที่จะใช้วิชาการเงินเพื่อช่วยคนไม่ใช่หลอกลวงคน ผมเชื่อมั่นว่าคนที่รู้เรื่องเงินมากกว่ามีบางคนเนาะที่ใช้ตรงนี้เอาประโยชน์จากคนอื่นซึ่งอันนั้นคง
ไม่โอเคเนาะ
นะฮะอย่ามาเจอกันเลยอย่ามาเจอกันเลยถ้าจะมาอย่างนั้น
ผมว่าตอนนี้ในไลฟ์นี้สมัครครับสมัครครับสมัครครับกันรัวๆเลยเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวรอพี่หนุ่มเขาประกาศอีกทีนึงเป็นทางการหน่อยแล้วกันเนาะก็
ครับ
อ่ะสี่แล้วครับพี่มีอีกไหมครับ
อ่าไม่มีแล้วฮะที่เหลือก็ต้องนั่งไปเอาเวลาไปทำโฮมสคูลให้ลูกฮะ
<laughs> อ๋อโอเค
นะฮะ
จริงๆถ้าใครตาม
ครับผม
Money เอ่อ Money Coach by the Money Money Growth by the Money Coach
ครับผม
อ่า อันล่าสุดใน อี พี ที่ สิบสาม ผมเพิ่งฟังเมื่อวานเลยดีมากๆเลย ตอนนี้พี่หนุ่มให้เงินน้องลูกสองคนนะครับเป็นเงินเดือนแล้วนะ
ครับ
ลูกพี่กี่ขวบกับกี่ขวบนะครับขออภัย
เอ่อสิบสองกับสิบ
แต่ตอนนี้เขาได้เป็นเงินเดือนแล้วนะ เพราะว่าตอนเด็กๆเราตอนอายุ สิบสองกับสิบ เราได้เงินเป็นรายวันหรือรายสัปดาห์ครับ แต่เป็นรายเดือนปั๊บมันต้องคิดเนาะเหมือนเราแบบเราได้เงินเดือนเป็นเงินเดือนใช่ไหมครับเนี่ยคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าสิ่งพี่หนุ่มกำลังจะถ่ายทอดให้เราเสร็จแล้วผมมีความในใจอันหนึ่งก่อนที่จะเราจะตั้งคำถามกันเนาะก็คือ ผมอะมีโอกาสโชคดีมากเลย เจอพี่หนุ่มแบบตัวจริงเลยนะ ตัวจริง ๆ เลยน่าจะปี สองพันสิบเก้า ต้นปีนี้เองนะครับคือติดตามผ่าน YouTube คุยกันบ้างอะไรบ้าง แล้วก็พี่หนุ่มก็ให้เกียรติไปบรรยายที่ปราจีนบุรีนะครับก็พี่หนุ่มก็มีคอร์สสองวันสามวันอะไรเงี้ยไม่แน่ใจในวันนั้นมีใครอยู่ด้วยเปล่าไม่รู้เนาะมีไหม โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ผมก็ไปเสร็จแล้วผมก็ไปลั่นในห้องนั้นนะมีอยู่ประมาณสักน่าจะร้อยกว่าคนไหมพี่คลาสวันนั้น
อ่าร้อยกว่าคน
ร้อยร้อยกว่าคนแบบอารมณ์มันกำลังมาบิวกำลังขึ้นออกมา ผมก็ประกาศเลย เราอย่าปล่อยให้พี่หนุ่มเนี่ยเหนื่อยคนเดียวกับภารกิจนี้เพราะเขาบอกว่าเขาทำมาสิบกว่าปีแล้วนึกออกปะครับแล้วเราก็เห็นว่าทุกครั้งที่เขาทำอ่ะมันแบบทุ่มเทมากอ่ะคือถ้าถ้าเราไปดูอ่ะจริงๆผู้ชายคนนี้สอนหนังสือตั้งแต่แบบสิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่มนะครับแล้วแบบสอนด้วยผมกล้าพูดเลยในฐานะที่เป็นวิทยากรมา ประกาศขายหลักสูตรทีไรแบบพี่อยู่ได้ด้วยเหรอวะ <laughs> ผมนั่งคิดในใจเพราะมันถูกมากจริงในในมุมที่เราเรารู้ต้นทุนนึกออกป่ะแบบเปิดคอร์สสองวันอะไรเงี้ยคือแบบพี่หนุ่มก็ทำด้วยใจจริงๆอะครับแล้วผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะไปมีส่วนร่วมแล้วผมก็มานั่งคิดอ้าวตายแล้วทำไงดีวะเนี่ยนึกออกไหมครับพูดก็ไปแล้วแล้วเราเองเราไม่ได้บรรยายเรื่องนี้ เราแค่เป็นคนที่แบบเอาความรู้ไปใช้ แต่เราไม่ได้คิดว่าเราจะเก่งขนาดแบบถ่ายทอดได้อะไรเงี้ยก็มานั่งคิดอยู่ครึ่งปีได้ว่าเอ๊ะเราจะแบ่งปันความรู้ที่เรามีหรือใช้ทักษะได้ยังไง ผมคิดว่าเราทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยพี่หนุ่มแล้วแหละ ไม่ใช่ช่วยพี่หนุ่มหรอกช่วยประเทศไทยอ่ะคือถ้าทุกคนแข็งแรงทางด้านการเงินขึ้นใครคิดว่าประเทศไทยมันจะดีขึ้นมั่งครับขอมือนิดนึงได้ไหม
อืม
ใช่ปะ เนี่ยมันคือหน้าที่เนาะมันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยพี่หนุ่มเราเรียนอะไรเงี้ยคือเราทำตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็แบ่งปันความรู้อะครับผมคิดว่าจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราได้มาอยู่ร่วมกันตรงนี้เนาะยังไง ผมคิดว่าคนที่มาอยู่ด้วยกันตรงเนี้ยคือเกิดจากความที่เรารักแล้วก็เชื่อในสิ่งที่พี่หนุ่มเขาทำอะยังไงปรบมือให้พี่หนุ่มอีกทีได้ไหมครับ
ครับผมขอบคุณครับ
งั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตถามเอาว่าไม่ใช่คำถามหรอกนะครับเดี๋ยวทาง I am the best เนี่ยเขาจะมีให้ร่วมสนุกในไลฟ์ก็ด้วยเช่นเดียวกันเนาะทั้งสี่เพจเลย ผมขออนุญาตว่า วันเนี้ยนะอยู่ด้วยกันฟังกันประมาณสักประมาณหนึ่งเนี่ยครับทางนี้จะร่วมด้วยก็ได้เนาะได้เรียนรู้อะไรมากที่สุดนะครับช่วยพิมพ์ใส่แล้วก็แชร์ออกไปเยอะๆได้ไหมผมว่าไลฟ์เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับวันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้างพิมพ์ใส่ไว้เนาะแล้วเดี๋ยวทางทีมงานเขาไปดู แล้วเขาคิดว่าคำคอมเมนต์ไหนเนาะที่น่าจะมีประโยชน์กับผู้คนมากๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะคัดเลือกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวส่งมอบหนังสือให้โอเคไหมครับวันนี้ครับอุดหนุนไปก่อนเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าได้ไปก็เอาไปฝากเพื่อนก็ได้นึกออกไหมครับลองพิมพ์ในไลฟ์เนาะว่าวันนี้ได้เรียนรู้อะไรบ้างอะไรที่น่าจะมีประโยชน์นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะจากกันเดี๋ยวขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยนะพี่หนุ่มเนาะ
ครับ
ก็แน่นอนนะครับขอบคุณพี่หนุ่มนะครับปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งนะครับกับพี่หนุ่มนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อันที่สองก็เจ้าของสถานที่เนาะ เอส ซี บี นะครับก็ต้องบอกว่าใจดีกับพวกเราสองคนมากนะครับให้ยืมสถานที่สถานที่โดยที่แบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยอ่ะปรบมือให้ทาง เอส ซี บี ด้วยนะครับ อันที่สามก็คือเพจพลเมืองดี จิทัลเนาะก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นเพจที่ดีมากนะครับท่านไหนที่ยังไม่เคยเข้าลองไปเข้าดูเนาะเป็นพื้นที่ที่ช่วยให้คนน่ะมีความรู้เรียนฟรีได้เลยพี่แล้วก็สามารถที่แบบเดี๋ยวเขาจะมีเรื่องงานเรื่องอะไรเข้ามาป้อนให้ถ้าใครตอนนี้ที่กำลังมองหาโอกาสหารายได้เพิ่มหางานลองเข้าไปที่เพจนี้ดูได้นะครับนะสปอนเซอร์ก็คือ เอส ซี บี เขาเป็นคนจัดเองเลยนะครับก็ปรบมือให้กับเพจพลเมืองดี จิทัลด้วยนะครับขอบคุณมาก สุดท้ายขาดไม่ได้เลยพี่เล่มนี้จะออกมาทันวันนี้ไม่ได้นะครับถ้าขาดขาดเจ้าของสำนักพิมพ์นะเราพูดเอ่ยชื่อเยอะมากพี่ชัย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 คือใครนะครับเดี๋ยวให้เขาขึ้นมากล่าวอะไรขอบคุณพวกเรานิดนึงแล้วกันปรบมือให้พี่สุภชัยนิดนึงนะครับพี่ชัยนะครับเชิญครับ
ครับ อ่า ครับ ครับผม ครับ
ครับ เอ่อ เตรียมมาเยอะแยะเลยแต่ไม่รู้จะพูดอะไรคืออย่างนี้ครับคือถ้า จะขอบคุณคือขอบคุณพี่หนุ่มที่ที่ทำหน้าที่เรื่องการเงินได้ดีมากๆแล้วเอ่อขอบคุณคุณแป๊ะที่สรุปออกมานะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ครับ
ครับแล้วเราเราเรามาช่วยพี่หนุ่มกันก็คืออย่างที่บอกครับเรามีความรู้เสร็จแล้วเราก็มาลงมือทำแล้วก็ช่วยกระจายความรู้กันครับขอบคุณครับ
ปรบมือให้พี่หนุ่มหน่อยนะครับขอบคุณครับ
ครับ